สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมก็จะมาแนะนำแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับการเช็คซ่อมปั๊มน้ำนะครับ เป็นปั๊มน้ำอัตโนมัติ ของยี่ห้อมิตซูบิชิซึ่งอาการเสียคือน้ำมันไม่ขึ้นนะครับไม่ไม่ตัดการทำงานทำงานตลอด เดี๋ยวเรามาเช็คนะครับ test อาการเสียกันก่อนครับว่าจะเป็นอย่างไรนี่ครับเสียบปลั๊กเลยนะ นี่ คือปั๊มน้ำทำงานนะครับปั๊มน้ำทำงานปกติมอเตอร์หมุนปกติ แต่ว่า เปิดก๊อกแล้วน้ำไม่ไหลนะ นะครับ อ่าน้ำไม่ไหล นะ มัน ไหลเบามากเห็นไหมไหลเบาในลักษณะนี้เลย แล้วก็ หยุดไหล เห็นไหมมันก็หยุดไหลนะครับมันก็ไม่ตัดการทำงานเพราะว่าปั๊มไม่สามารถสร้างแรงดันได้นะครับก็คือน้ำไม่ไหลนั่นแหละทำให้ปั๊มน้ำไม่ตัดการทำงานนะครับเพราะมันอาศัยแรงดันจากน้ำนะครับไปดันตัว pressure switch ให้ตัดการทำงานนั่นเอง ตรงนี้คือสาเหตุคือว่า น้ำไม่ขึ้นน้ำไม่ไหลนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวปั๊มครับ ก็สำหรับปั๊มเครื่องนี้ถ้าจำได้นะครับ ก่อนหน้าโน้นคลิปก่อนโน้นนะครับผมเคยมาซ่อมแล้วอาการเสียคือมันไม่ตัดการทำงานแต่ว่ารอบที่แล้วคือไอตัว pressure เสียนะครับเปลี่ยน pressure switch ไปแต่ตอนนี้คือน้ำไม่ไหลน้ำไม่ขึ้น เดี๋ยวถอดปลั๊กก่อนนะเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ สังเกตว่า ไอ้ตรงจุดกรอกน้ำของปั๊มนะครับน้ำไม่มีเลยนะตรงนี้ปกติน้ำมันต้องเต็มตลอดใช่ไหมผมจะลองกรอกน้ำ ทีนี้เมื่อกรอกน้ำเต็มแล้วนะครับ อ่าก็ลองใหม่นะแล้วก็เสียบปลั๊กใหม่นะครับ แล้วก็ไปดูตรงโน้น นะ มันก็ไม่ไหลครับผม ไหมพุ่งออกมาครั้งหนึ่งเหมือนจะ น้ำเหมือนจะไหลเหมือนจะขึ้นนะแต่ว่าก็หยุดไปเอง แม้เรากรอกน้ำเต็มแล้วเสียบปลั๊กก็ไม่ไหลก็คือว่าถ้าในลักษณะนี้นะผมคิดว่า สันนิษฐานว่าน่าจะเกี่ยวกับระบบท่อทางดูดนะครับตั้งแต่ตรงนี้ไปเลย นะครับแต่ก็ลองเช็คท่อทางดูดไอตัวฟุตวาล์วหรือว่าหัวกะโหลกปั๊มนะครับอาจจะมีปัญหาเห็นไหม สังเกตนะครับ คือน้ำตรงนี้ไม่มีเลย นะครับ ฟุตวาล์วหรือว่าหัวกะโหลกปั๊มอาจจะมีปัญหาอาจจะรั่วหรือน้ำไม่อยู่นั่นเองโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ บ่อน้ำเลยครับเช็คไอตัวฟุตวาล์วหรือว่าหัวกะโหลกปั๊มครับผม ครับผมก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ตรงจุดบ่อน้ำนะครับตรงนี้คือเป็นบ่อน้ำที่ว่าต่อท่อมานะครับซึ่งตัวปั๊มน้ำจะอยู่บ้านหลังโน้นนะครับตรงที่ว่า หลังคาตรงนี้นะเนี่ยครับตรงนี้แหละปั๊มน้ำจะอยู่ฝั่งโน้นครับคนละรั้วกันแต่ว่าใช้บ่อน้ำร่วมกันก็คือบ่อนี้ นี่นะก็มีปั๊มน้ำอยู่สามเครื่องนะครับที่ติดตั้งใช้บ่อน้ำร่วมกันตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะตัดท่อนะครับ เอาฟุตวาลหรือว่าหัวกะโหลกปั๊มเนี่ยขึ้นมาเช็คนะครับเนี่ยนะครับก็เห็นไหมท่อตรงนี้นะครับ จะ ลอดข้ามกำแพงตรงนี้นะเพื่อไปยังตัวปั๊มน้ำเดี๋ยวเราจะตัดท่อตรงนี้นะครับของเครื่องนี้นะครับนี่นะ ตัดครับผม โอเคครับ ตัดแล้วนะ เมื่อตัดท่อตรงนี้แล้วนะครับผมก็จะ ดึงท่อขึ้นมาเลยครับผม เราขึ้นมาดูครับ ดึงท่อขึ้นมาเลย สังเกตว่า ท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย ปกติ น้ำจะต้องไม่รั่ว เห็นไหมน้ำจะต้องไม่รั่วออกนะเพราะว่า ไอตัวหัวกะโหลกหรือว่าฟุตวาลตรงนี้มันจะต้องปิดน้ำให้สนิทนะครับ ไอตัวนี้แสดงว่าน่าจะมีปัญหาที่หัวกะโหลกปั๊ม เนี่ยมาดู นี่เป็นขี้ตะไคร่น้ำนะครับเกาะเต็มเลยล้างก่อนครับ ก็ ตอนนี้ตรวจเช็คหัวกะโหลกนะครับไอตัวหัวกะโหลกปั๊มตรงนี้นะ นี่ผมใช้มือนี่คือกดไปคือมันไม่มันไม่ลงมันจะเป็นสปริงกดแล้วมันจะต้องขึ้นไปนะครับเดี๋ยวลองแกะดูนะ โอ้นี้ เขาเรียกว่าไอ้สปริงตรงนี้มันตายมันล็อกนะนี่ครับกดไม่ลงเลย นี่ ก็อันนี้ค่อนข้างชัดเจนนะครับคือหัวกะโหลกปั๊ม มันเสียนั่นเองนี่ตัวฟุตวาลนะครับกดไม่ลงเลยเดี๋ยวผมตัดเลย นะ ตรงนี้เลยเพราะว่าตรงนี้ใช้ไม่ได้ละ ตัดทิ้งเลย อ่ะเดี๋ยวลองกรอกน้ำนะครับไอหัวกะโหลกปั๊มถ้าอยู่ในสภาพดีน้ำจะต้องไม่รั่วลงข้างล่าง นี่เห็นไหม อันนี้คือน้ำรั่วลงนะครับนี่ จนหมดเลย แสดงว่ามันปิดน้ำไม่อยู่แล้วก็ไม่ปล่อยน้ำนั่นเอง เวลาปั๊มน้ำทำงานนะครับไอตัวสปริงนี้จะโดนดูดขึ้นแล้วก็น้ำจะโดนดูดผ่านชุดนี้เข้าไปก็แสดงว่าไอ้ตัวนี้มันเสียครับผมหัวกะโหลกปั๊มนะนี่เดี๋ยวเราไปซื้อหัวกะโหลกปั๊มมาเปลี่ยนใหม่นะครับ ครับผมก็ตอนนี้ซื้อไอตัวหัวกะโหลกปั๊มมาใหม่แล้วนะสังเกตนะครับนี่นะนี่ผมใช้มือ นะตรงสปริงข้างในมันจะ มันจะโดนดันขึ้นนะใช้มือกดแบบนี้นะแล้วลองใช้น้ำกรอกเข้าไปนะดูนะครับ นี่ สังเกตว่าของใหม่นะครับน้ำจะไม่รั่วเลย น้ำจะอยู่เต็มตลอดเห็นไหม นี่แต่ถ้าเป็น อันเก่านะครับดูนะกรอกเข้าไป นี่มันจะหยดรั่วลงเลยครับ นี่แล้วไม่ไม่เปิดน้ำด้วยชุดสปริงมันเสีย โอเคนะครับทีนี้เราก็เปลี่ยนได้เลย ครับผมก็เริ่มเลยนะเดี๋ยวเปลี่ยนหัวกะโหลกปั๊มใหม่นะครับเปิดกาวก่อน ทากาวครับ ตัวนี้เป็นขนาดหกหุ่นนะครับหัวกะโหลกปั๊มก็ตัวฟุตวาล์ว นี่ สวมเข้าไปได้เลย รุ่นพลาสติกก็คือตัวละห้าสิบบาทสำหรับหัวกะโหลกปั๊ม นะ เมื่อเปลี่ยนหัวกะโหลกปั๊มนะครับเดี๋ยวก็จุ่มลงไปในบ่อเลยครับผมนะครับก็ ท่อนะครับจุ่มลงไปในบ่อตามเดิมนะ นี่ ครับผมก็เอาสอดเข้ามาตามเดิม ตรงนี้ ตรงนี้ก็ต้องระวังนะครับ ระวังไม่ให้หินมันเข้าไปนะโอเค โอเคครับนี่นะ ต่อข้อต่อตรง สวมเข้าไปตามเดิมนั่นแหละครับผม นี่ โอเคเห็นไหมต่อข้อต่อตรง นะครับต่อท่อทางดูดแล้วก็ตัวฟุตวาล์วเรียบร้อยแล้วนะตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราไปกรอกน้ำแล้วก็เทสปั๊มกันครับผม ก็เมื่อเปลี่ยนตัวหัวกะโหลกปั๊มเรียบร้อยนะเรามากรอกน้ำตรงนี้ต่อเลยนะครับ นี่ กรอกน้ำให้เต็มครับผมเหมือนเดิมแหละ ถ้ากรอกน้ำแล้วน้ำมันลดลงไปเรื่อยๆก็แสดงว่าหัวกะโหลก หรือว่าท่อมันอาจจะมีปัญหานะครับน้ำมันจะต้องเต็มในลักษณะนี้นี่เราปิดวาล์วที่หน้าปั๊มก่อนนะครับเพื่อน้ำตรงนี้มันจะได้ไปเลี้ยงในท่อทางดูดไปจนถึงหัวกะโหลกปั๊มนั่นเองโอเคเห็นไหมตอนนี้เต็มแล้วนะครับก็ ปิดฝาตรงนี้เลย นี่ ทีนี้ก็ เดี๋ยวเราเทสระบบเลยผมเสียบปลั๊ก ของปั๊มน้ำเลยนะ นี่ นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ก๊อกน้ำ นี่ครับโอ้โหดูน้ำ เป็นน้ำที่ล้างเอาน้ำดำออกมาเลยนะดูดิ เห็นไหม คือพวกขี้ตะกอน พวกหินปูนพวกอะไรตะไคร่น้ำต่างๆที่มันอยู่ในท่อนะครับ น้ำยังดำอยู่เลยนะเนี่ยแล้วก็น้ำค่อนข้าง ไหลแรงเหมือนปกติแล้วนะ เนี่ยแสดงว่า หัวกะโหลกปั๊มนะครับตัวเดิมน่ะมันไม่เปิด ทำให้น้ำไม่สามารถดูดขึ้นมาได้แล้วก็มันรั่วด้วย นี่ นะ ถ้าลักษณะนี้คือ น่าจะปกติเดี๋ยวเราก็ ไปเทสระบบการตัดอัตโนมัติของมันนะแต่ถ้าน้ำไหลเบานี่คือยังไงมันไม่ตัดแน่นอนครับเพราะมันไม่มีแรงดันมันสร้างแรงดันไม่ได้ครับ เทน้ำเริ่มใสแล้วผมลองปิดปั๊มปิดก๊อกเลยนะ ปิดก๊อกน้ำตรงนี้ อ่าเห็นไหม ตัดการทำงานแล้วครับผม นี่ นี่ อันนี้คือน้ำไหลปกตินะครับไหลแรงนะอ่า นี่ ไหลแรงปกติครับผมก็ปิดก๊อกน้ำครับ นี่ ไปดูปั๊ม นี่ ตอนนี้ปั๊มน้ำตัดการทำงานแล้วครับผมก็เปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้นะครับผมลองปิดบอลวาล์วตรงนี้เลยนะนี่ นี่ นะครับตัดการทำงานนะเปิดนะครับ อ่าปั๊มน้ำทำงานแล้วเดี๋ยวผมไปปิดก๊อก ครับปิดก๊อกน้ำเรียบร้อย โอเคครับผม ก็ น้ำไหลปกติแล้วก็ปั๊มน้ำ ตัดการทำงานตามปกติแล้วนะครับผมตามนี้เลยครับผมก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับแนวทางวิธีการในการตรวจเช็คซ่อมปั๊มน้ำและอาการเสียคือปั๊มน้ำไม่ขึ้นเราไม่ตัดการทำงานทำงานตลอดนั่นเองซึ่งเช็คสาเหตุแล้วสาเหตุเกิดจากตัวหัวกะโหลกปั๊มหรือว่าตัวฟุตวาล์วนะครับมันเสียมันไม่เปิดน้ำ นะครับก็เปลี่ยนไปแล้วตอนนี้เทสการทำงานใช้งานได้ตามปกติแล้วครับผมซึ่งสำหรับคลิปนี้ใครมีข้อสงสัยหรือมีข้อซักถามตรงจุดไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบคำถามวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสองสิ่ง Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไปอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเองวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ